ครับชุดที่3เตรียมพูด หัสนาวัฒนาถาวรผู้พูดอัสอารีโพวัน
ฮัสนะเชิญด้านนี้ครับผู้พูดเชิญครับ อัสรีขอเสียงปรบมือให้กับอัสรีด้วยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอกล่าวสวัสดีท่าน วิทยากรทุกท่านและก็สมาชิกที่น่ารักทุกคนนะครับผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคำเตือนของผู้ใหญ่ก็ตอนสักประมาณป.5 ป.6 อ่ะผมก็ขับจักรยานบนสะพานคลองเนี่ยแหละครับแล้วเขาบอกว่าขับดีๆนะอย่าไปยกล้อหน้าอย่าทำอะไรทั้งสิ้นผมก็ คิดว่าแบบห้าวครับแบบตอนนั้นกำลังห้าวเลยแบบก็ลองยกล้อหน้าดูซิแบบรถมันจะเป็นไงบ้างก็ลองยกเล่นดูบนคลองแล้วแบบเวลายกไปมันก็เอียงเอียงแล้วก็หล่นคลองครับ ก็แบบว่าถ้ามุดตอนนั้นอ่ะถ้าในคลองมันมีแบบตอไม้เนี่ยก็ไม่รู้จะเป็นไงบ้างแต่โชคดีตอนนั้นไม่มีอะไรครับก็อยากจะเตือนว่าอย่าประมาทครับต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่เวลาเขาพูดอะไรก็ต้องฟังเอาไว้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เตรียมพูดนาววีเดชมาผู้พูดทัศนวัฒนาถาวร
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ คณะวิทยากรและสมาชิกทุกคน พี่น้องทะเลาะกันพ่อแม่จะตักเตือนใครมากกว่ากัน ในดิฉันมีพี่น้องสองคนดิฉันเป็นน้อง คนที่สองเป็นน้องคนสุดท้องเราก็ในตอนเด็กๆเราก็จะทะเลาะกันบ่อย ชอบแกล้งกันแล้วก็ ใน เวลาที่เราทะเลาะกัน คนที่จะมายุติเหตุการณ์ก็คือป๋าก็จะมาตักเตือน เขาก็จะตักเตือนนิมากกว่า ก็เพราะว่า นิเป็นคนโต คนโตก็ควรที่จะเป็นผู้นำ แต่นำในเรื่องที่ดีแล้วก็ อยากจะฝากไว้ว่า เวลาที่เราทะเลาะกันคนที่จะเสียใจที่สุดก็คือพ่อแม่ของเราเราเป็นพี่น้องกันเราก็ควรที่จะรักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เตรียมพูดนัจจมี่เทียนมณีผู้พูดนาววีเดชมา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอกราบสวัสดีพิธีกรและเพื่อนๆทุกคน รู้ไหมว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่
มีอยู่วันหนึ่งผมได้ชวนเพื่อน ไปตัดกล้วยกันครับ ไปกัน 4-5 คนลงเรือ ผมก็ไปนั่งดูตัดกล้วยครับ เพื่อนเขาก็ตัดกล้วยอยู่ครับผมก็นั่งอยู่ บนเรือนั่งกำลังเพลินครับมีดก็เข้าหูครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรครับผมจับไปดูก็เห็นเลือดครับกับมันครับมันตรงมันเนี่ยมันสมอง แล้วเพื่อนผมก็พาไปหาหมอครับ หมอก็เย็บให้ผม แล้วผมกลับบ้านครับโดนว่าอย่าไปเล่นกันทำไมครับ ครับอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อครับผม
เตรียมพูดนูรุดดีนสะอาดผู้พูดนัจมีเทียนมณี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มีอยู่วันหนึ่ง ฉันได้ไปเที่ยวทะเลกับคุณซาน ฉัน ได้ โดนเพื่อนกดน้ำ ทำให้ฉัน เกือบจะตาย และทีนี้เพื่อนฉันก็เลยมาช่วย ทำให้ฉัน ไม่เป็นอะไร ฉัน อยากจะขอบคุณเพื่อนคนนี้มาก อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ผู้พูดคุณนูรุดดีนสะอาดครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอทักทายคณะวิทยากรและสมาชิกทุกท่าน ก็จะ หัวข้อก็คือ อย่าประมาทอย่าฝ่าฝืนคำสั่งของพ่อแม่ ครั้งหนึ่งก็ตอนยังเป็นเด็กอยู่ ก็ได้ ไป มันจะเป็น แพออกไป ที่บ่อ ก็ไปตักน้ำกับพี่สาวไปตักน้ำเล่นแล้วพอดี น้ำมันหกเลอะสะพานก็ทำให้สะพานลื่นแล้ววันนั้นก็ตกน้ำ แชร์ก็บอกว่าแชร์ก็ออกมาช่วย กระโดดมาช่วยในน้ำ แล้วพอขึ้นมาก็โดนแชร์ดุแชร์ว่า มะก็ว่า ก็อยากจะฝากไว้ว่าอย่าฝ่าฝืนอย่าประมาท ไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเราได้ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เข้ามาสู่กระบวนการครับ
เตรียมพูด คุณรัชวามินยา ผู้พูดคุณดียานาจันเชื้อครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ก่อนอื่นก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจงประสบแด่วิทยากรทุกท่านตลอดจนบรรดาผู้อบรมทุกคน ความพยายามอยู่ที่เราความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครั้งหนึ่งในตอนป.6 ฉันนั้นได้ไปแข่งภาคนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงแล้วก็ ในกลุ่มหนึ่งก็จะมีประมาณ7คนซึ่งดิฉันเป็นคนพากย์ เป็นคนบรรยายทุกๆอย่างแม้แต่กระทั่งบรรยายน้ำเสียงของเหล่าทหาร เหล่าบรรดาทุกๆคนที่ร่วมแสดงดิฉันดำเนินเรื่องทั้งหมด แต่ว่ากว่าที่จะมาถึงจุดๆนั้นได้ก็ต้องผ่านการฝึกซ้อม ซึ่งก็ต้องโดนดุโดนว่าทุกๆครั้งแต่ความพยายามของฉันฝึกซ้อมกับเพื่อนๆเพื่อให้สิ่งนั้นออกมาดีที่สุด ผลสุดท้ายก็สิ่งนั้นก็ออกมาดีเพราะว่าความพยายามของเรานั้นก็จะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เตรียมพูดคุณอาลินโสดรผู้พูดคุณรัชวามียาครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะคะ ก็ประสบการณ์ครั้งแรกสมัยเด็กๆก็คือว่า ได้ลงเรือ ตอนที่ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้มาก็จะพายเรือมาส่งเป็นประจำแล้วก็ครั้งแรกที่ได้นั่งเรือก็คือเป็นคนกลัวเรือมากแล้วมันก็จะมีเรือใหญ่สวนมาประจำแล้วมันก็แบบจะมีคลื่นมากระทบกับเรือเราแล้วเรือเราก็เป็นเรือลำเล็กแล้วก็แบบเรือมันก็จะโคลงเคงแล้วเราก็ถามมาว่า ม้าเรือมันจะคว่ำไหมม้าบอกว่าไม่คว่ำหรอกมันมีการทรงตัวของมัน มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายเราแล้วก็เป็นเรื่องสนุกในสมัยวัยเด็กอัสสลามุอะลัยกุม
เเตรียมพูดคุณฮามิดามาแป้นผู้พูดคุณอนิโสดรครับขอบคุณต้อนรับครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดี ขอสวัสดี ท่านคณะกรรมการและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมจะมาพูดเรื่อง ความรู้เท่าไม่ถึงการครับ คือมีอยู่วันหนึ่ง ผม เคยปลั๊กมันไม่ติดแล้วปลั๊กดูทีวีที่บ้านผมจะดูการ์ตูนตอนเช้า แล้วก็ผมก็ใช้ดินสอกด แหย่ที่ปลั๊กดูแล้วผมก็ลองเอาปลั๊กทีวีมาเสียบใหม่ปรากฏว่ามันติดแล้วเวลาวันต่อมามันก็ไม่ติดอีก ผมลองใช้ปากกาที่มันเป็นหัวทองเหลืองนะครับ จะเป็นเหล็กนำไฟฟ้า ผมก็ลองแหย่ดูแล้วปรากฏว่าไฟฟ้ามันก็เกิดลัดวงจรมาครับ ผมก็ไม่รู้ทำไงอีก็เข้ามาบอกว่าให้ดึงปลั๊กออก ผมก็ดึงออกครับ ตอนนั้นควันมันขึ้นครับที่ปลั๊กแล้วก็แต่ว่ามันก็ไม่เป็นอะไรครับ ผมอยากฝากบอกไว้ว่า เราจะทำอะไรควร ถามผู้ใหญ่ก่อนเสมอครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เตรียมพูด คุณมูฮัมหมัดนูรภูเต็กผู้พูดคุณฮามิดามาแป้นครับ ขอบคุณต้อนรับครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันฮามิดามะแป้ ก็เพื่อนกันไม่ได้คบกันแค่วันแต่มันคบกันจนวันตาย ก็ในชีวิตของฉันมีเพื่อนที่สามารถเรียกคำว่าเพื่อนได้เต็มปากก็คือดิยานากับรัจวา ก็สองคนนี้คบกันมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงปัจจุบัน เราแยกกันตอนป.6 แต่การที่เราแยกโรงเรียนกันนั้น ในความรู้สึกลึกแล้วที่ฉันคิดว่าเราสามคนเนี่ยท่านกันบ่อยมากกว่าเพื่อนที่อยู่ที่โรงเรียนเดียวกันซะอีก ก็ เราจะคอยช่วยเหลือกันให้คำปรึกษากัน ก็จะถือโอกาสนี้บอกว่าขอบคุณในความเป็นเพื่อนที่มีกันตลอดมา แล้วก็ขอโทษในบางเรื่องที่ทำให้โกรธ ก็บอกว่าเพื่อนกันตลอดไปรักนะจุ๊บจุ๊บ
ปรบมือต้อนรับมูฮัมหมัดนูรภูเต็กครับผู้พูดภาษาไทยตุรกีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนคณะวิทยากรและเพื่อนๆ ผมจะมา เสนอ เรื่อง อุบัติเหตุเกิดได้ ตลอดเวลา ผมได้เล่นกับเพื่อนๆ เพื่อนเขาได้ปาไม้เข้าหัวผม หัวก็ได้แตก ตอนนั้นผมก็ตกใจมาก ผมไม่รู้ทำไง เพื่อนผมก็พาผมไปหาหมอ ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านสุดท้ายที่ลงไป มูฮัมหมัดนุชปูเต๊ะใช่ไหมครับ มูฮัมหมัดนุชใช่ไหม มูฮัมหมัดนุชนี่จะหนักไปทางขำชีวิตตัวเองมากกว่านะ ขึ้นมา ก็แต่ว่าต้องชื่นชมในความมุมานะพยายามนะครับคือมูฮัมหมัดเนี่ยพยายามทำกติกาทำตามกติกาเลยไม่มาให้ปรับไมค์ก่อน ไม่ได้ระดับกูปรับมาทำยังไงเพื่อนก็เชียร์จะให้บิดซ้ายบิดขวา ออกมาเองนะรู้ว่าจะตื่นเต้นขนาดไหนนะ บิดไม่ออกจากกันนั้นเลยเตี้ยก็เตี้ยกูก้มพูดกันนะ ก็มีคนมาช่วยนะครับมูฮัมหมัดนุชจริงๆดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยยังขาดความมั่นใจอยู่นะลูกนะยังขาดความมั่นใจอยู่ยังตอนนี้ใจยังสั่นอยู่ไหมลูก ยังสั่นอยู่ไหมใจฮะ ยังสั่นอยู่นะ เพราะฉะนั้นมูฮัมหมัดนุชบอกอย่างนี้บอกว่าผมจะมาเสนอ นะจริงๆไม่ต้องถามมาเสนอหรอกนะครับขึ้นเลยนะเรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้น่าจะดีกว่าแล้วผมหัวแตกนะตกใจมาก คือมูฮัมหมัดนุช เรื่องสั้นไปนิดหนึ่งนะอาจจะประคองตัวเองไม่อยู่ยังนึกตัวเองไม่ออกนะว่าจะทำยังไงดีนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมูฮัมหมัดนุชครับพอหัวแตกตอนนั้นเนี่ยคิดอะไรครับตอนนั้นคิดยังไง ฮะ มันเจ็บ มันเจ็บแล้วเราคิดอะไรต่อ ฮะ ทำอะไรไม่ถูกเนี่ยเห็นไหม เราก็บอกผมโดนหัวแตกเนี่ยมันเจ็บมากครับผมทำอะไรไม่ถูกเลยเรามีความรู้สึกยังไงตอนนั้นเนี่ยอยากให้ขยายออกมาให้รู้แล้วมันมีความฝังใจเรายังไงนะแต่ถึงไงก็ตามมูฮัมหมัดก็พยายามแล้วล่ะนะในบทต่อไปน่าจะดีขึ้นปรบมือให้กำลังใจครับ